พวกคุณเล่นเกมเอ펙 MOBILE แล้วอยากได้สกินแบตเทนพ a สหรือลายปืนใหม่ๆเราขอแนะนำริสแมนช็อปผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย100%ด้วยระบบ o f f i c i a l มีแอดมินบริการดูแลย4่ชั่วโมงใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะของแท้ของ,ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคนหรือว่าสแกน QR Code ต,ตรงนี้เลยหรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop.com ทิก์ด้านล่างใต้คลิปแถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม,ใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆที่ Facebook richmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG richmanshop นะครับเพียงเข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติมกรอก UID และชื่อตัวละครให้เรียบร้อยเ็จะนไ,ไม่ป นธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดาเนินการต่อยอมรับดําเนินการต่อให้เรียบร้อยสแกนจ่ายเงินกดยืนยันเพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อยอย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงินเติมถูกเติมไวปลอดภัย100%์แบบ Off i c i a l ที่ rich man shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะว้าวเล่นแบ,บนนอกต้องระวัง อย่างหนึ่งคือถ้าเล่นแบรนดนอกอะ่ะเราต้องทำความเข้าใจไว้เลยว่ามีโอกาสถ้าเกิดว,ว่าพังมาเราก็ต้องส่งไปเครื่องนอกเข้าใจปะ่ะแต่ของ Xiaomi อะ่ะถ้าส่วนตัวผมอะ่ะก็คือส่งไปที่นี่ได้เลยส่งไปที่ไหนวะไปที่ Oppo เออเพราะว่ามันอยู่ในค่ายเดียวกันมันคือค่ายเดียวกันแค่แยกกันมาเฉยใช่แต่ตั้งแต่11ขึ้นไปคือรุ่นหมดถ้า o s อะ่ะถ้าเป็น iPad ก็ก็ iPad แบบ

I'm gonna go sweet ult is ready to go you am gonna go back to the lvl 1 wow extended life mag here, level 3 looking for this Yeah. plus, go faster shield battery here Extended heavy here, level three. Most people can't even decide what color to wear or which burger. Check out here, it's 2 o'clock, point Hold it placed, move on, this one hurt, hold on, fire, let me show you, don't worry, huh? I need shields, so I'm gonna have my shields, Valor oh, yeah. is at G here, Extended light night here, level 3, ไม่รู้อ่ะไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นเด้อปะยิ่จะไล่ไหมครับน่าจะไล่นะน่าจะว่าน่าจะนะไม่ได้ยืนยันนะแค่นะครับเพราะว่าน่าจะรอดูสถานการณ์แล้วอะไรเกิดขึ้นได้แต่อาจจะไม่ไล่ก็ได้นะคืนนี้อึดเหนื่อยวะขอพักหน่อยแต่ว่าใจหนึ่งก็อยากไล่เพราะว่าก็ไต่แรงอะเนาะ เออแรงมันกำลังมาคนมาโออเชิดตินโดนที่เดชที่คันเลยเว้ทุกอย่างโดนเช็ดติน แล้วไม่ไปลมอย่างนั้นนะ เจะมีคนมานะตีหนึ่งตีแน่อน,นอ,อนร้านเข้างหนาเราหนึ่งคน And get here. Got go ready. And they're not chickens. is an illusion. Don't pat out. <laughs> <laughs> You're made. You're made in progress. We're

ตัวนี้เดือดหรองามเะก็แค่เล่นตีสามมันจะยากอะไร Making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. You know, the, does it matter, man?